สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ อ่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ลมหนาวครับพี่น้องโอ้ย ไม่ไหวเลยครับนี่ ดูทีมงานเราครับเปิดบ่อใหม่อีกแล้วครับนี่ บ่อใหม่เยอะจัดครับทีมงานเรา บ่อละวันครับบ่อละครึ่งวันก็มีพี่น้อง นี่ก็ จอด กินข้าวกันครับ ดู มากันหนึ่งสองสามสี่ ห้าหกคันครับพี่น้องโอ้เยอะจัดครับนู่น เอ็นเจ็ดร้อยเราก็อยู่นู่นนะครับ อ่า เข้าค่ะ นำทีมโดย สมหวังทำหวานครับผม สวยงามครับโอ้ ยอดเลย เอากำลังจะ จอดกินข้าวเช้าครับพี่น้อง ข้าวเช้าหรือเปล่าหรือข้าวเที่ยงหรือยังไงเดี๋ยวไปดูก่อน บรรยากาศนี่โอ้หนาวมากครับช่วงนี้ก็รักษาสุขภาพเลยนะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกคนครับ เดี๋ยวเราจะไป ดูเอ่อ อาหารเพลครับ <laughs> ได้มาจากโรงทานบุญแล้ว หลังจากกินข้าวเสร็จครับพี่น้องจัดกันต่อครับ ไม่รอแล้วนะ สำหรับบ่อนี้ก็เป็นบ่อดินดานนะครับพี่น้อง เอ่อมา มาเก็บบ่อเก่าให้ ให้รถเล็กครับรถเล็กมาขุดไว้มันเจ้าของ เจ้าของที่ไม่พอใจครับมันขุดได้ตื้นครับก็ ก็เลยไปเรียกเรียกผมมาครับเรียกผมมาผมก็เอาเจ้ายักษ์เขียวมาเลยครับนี่ จัดให้ครับ ว่า อาชีพบริการครับไม่เคยขัดจัดให้ตลอดครับพี่น้อง มาดูฟูโซ่เอ้ามาดูฟูโซ่ว่าจะขึ้นได้ไหมนี่ ผมเพิ่ง ดึงทางลงมาใหม่ด้วยเมื่อกี้นี่ เอาไป แฮดแฮด อู้สบายครับ อ้าวไม่รอดครับพี่น้อง ไม่รอดครับไม่รอด โอ้ หมดกันฟูโซ่เรา หมดกันโอ้ทางเพชรลาพลังพังหมดเลยครับนี่ เละตุ้มเป้หมดเลยครับโอ้ย เจอแบบนี้ก็ ไม่ไหวครับ มันยังไม่ยังไม่แน่นครับพี่น้องทางยังไม่แน่น เดี๋ยววางยาจะหลังหน่อยเดี๋ยวให้จะหลังลงมาบ้างจะขึ้นได้ไหม อันนี้ฟูโซ่สองสองห้าขึ้นไม่ได้ครับ เดี๋ยวมาดูฮีโน่ครับฮีโน่สองร้อยสิบคันต่อไป จะรอดไหม ไม่รอดก็ร่วงแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวรอก่อนครับ รอ ยังไม่เห็นมาเลยครับ รถดำหายไปไหนหมด มาแล้วครับ จะจะหลังมาแล้วครับนี่ เอา รอดไม่รอดพี่น้อง มาลุ้นกันเลย ไม่รอดก็ร่วงนะครับ สองตักใส่สักสี่พอครับถ้าดินหุ้มได้ก็ใส่สี่ตักพอ ถ้าดินหุ้มไม่ได้ก็ใส่ห้าครับหรือว่าสี่ตักครึ่ง สาม สี่ ว้า แรงครับเนี่ยเห็นไหมความแตกต่างครับฟูโซ่กับฮีโน่นี่ ถ้าเป็นหกล้อนะพี่น้องผมว่าสู้ฮีโน่ไม่ได้นะครับ ตามที่ผมดูมาครับ แต่ถ้าเป็นสิบล้อก็ ฟูโซ่ก็แรงอยู่นะ เดี๋ยวมาดูสมหวังกันต่อครับนี่ สมหวังนี่อาการยังไงครับสมหวัง ของสมหวังนี่ก็แรงเหมือนกันนะครับ อันนี้ ไม่ธรรมดา ไป เอาไงเครื่องคอมเร็วว่าไงครับ เอารูมไหนดีแง่แง่อ่าสบายครับ อ่า แรงครับพี่น้อง เออว่ะ เข้าขา จัดไปครับ เดี๋ยวรอเฮียหมูมาครับมาแล้ว เอ็น วี อาร์ คันแรงของเราครับเกมไหมครับเที่ยวนี้ เอ็น พี อาร์ จะเกมไหม เกมบ่อยครับช่วงนี้ เนี่ยการถอยรถเนี่ย เป็นเป็นต้นเหตุให้ทำให้รถจมได้ครับผมบอกเลยถ้าถอยไม่ตรงเป้าที่แมคโครตั้งให้นี่ คุณก็ได้ลงไปที่ที่ถนนไม่ดีครับเพราะว่าแมคโครเขาจะยกมือไว้ ในถนนที่ดีอยู่แล้วครับเพราะฉะนั้นต้องต้องถอยให้ตรงนะครับถ้าถอยไม่ตรงก็ตามเวรตามกรรมครับพี่น้อง ถ้าถอยไม่ตรงก็ ลำบากครับบอกเลย ผมว่าในเที่ยวนี้นี่เกมครับเพราะว่า มันมันไปตกล่องเก่าครับ เอ็น พี อาร์ นี่ยังไงก็ไม่รอด ผมต้องบอกว่าการถอยรถเข้าแมคโครนี่ พยายามให้ถอยให้ตรงมือแมคโครครับที่เขาตั้งให้ อ่ะไป สี่โป๊ะ โอ้เกือบเกมครับดีนะแรง ถ้ารถไม่แรงก็เป็นเหตุเหมือนกันครับ แต่ถ้ารถแรงก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ครับ ล่องไหนก็ไปได้ ถ้าไม่ติดเผากลางนะพี่น้อง เนี่ยถ้าเป็นถ้าเป็นร่องนี้นี่เราจะต้องถอยเหยียบร่องกลางมาครับถอยเหยียบร่องกลางมาไม่ต้องถอยลงร่องเดิมครับ ถ้าถอยลงร่องเดิมนี่จมครับนี่อย่างนี้นี่ฉลาดครับ ถือว่าฉลาดถอยตรงมือด้วย เดี๋ยว วันนี้เราก็วิ่งกันหกคันนะพี่น้องนะ ที่เมื่อเช้าก็จอดกินข้าวเสร็จครับก็จวดต่อครับไม่รอครับ เสียเวลา ว่างานก็พอมีเรื่อยๆครับช่วงนี้ มีถึงปีใหม่ เต็มพิกัดเลยครับเต็มพิกัดปีใหม่เลยงาน ถ้าทำทันนะครับนะถ้าไม่ทันก็หลังปีใหม่ครับเจอกัน ไป เอาว่าไงครับคันนี้ เจ โอ แปด ซี ครับ สองสิบ แห่ โอ้ ได้ครับได้ได้ สบายครับสบาย เจ๋วเลย เดี๋ยวกบหลุมให้สักหน่อยครับ เดี๋ยวหาว่าเรานอนรอครับเดี๋ยวกบหลุมให้สักหน่อย เดี๋ยว เอา มาดูล็อกกี้กันหน่อยครับตัดรอบที่ล็อกกี้ครับคันสุดท้ายครับวันนี้ ก็วันนี้วิ่งไปกลับประมาณสามโลนะครับ รถดำเหลือเที่ยวละเที่ยวละร้อยยี่สิบบาทครับ วิ่งไปกลับสามโลแต่เป็นลาดยางนะครับบ่อดินก็ อย่างที่เห็นครับนี่บ่อดินติดถนนลาดยางเลยครับนี่ ก็ที่เทก็ เทง่ายครับเทที่ใหญ่พี่น้อง เหลือเที่ยวละร้อยยี่ครับถ้าวิ่งเต็มวันก็น่าจะประมาณสามสิบเที่ยวได้ครับสามสิบกว่าเที่ยวครับ ก็ถือว่า โอเคครับบ่อนี้ใช้ได้ ผมว่าล็อกกี้นี่ไม่น่าจะรอดนะพี่น้องเที่ยวนี้ ขึ้นไม่ไหวหรอก อันนี้รอบเร็วนะครับ เอาเดี๋ยวรอลุ้นกันเดี๋ยว รอดไม่รอด น่ะเห็นไหม นี่ครับแค่นี้ครับล็อกกี้ โอ้ แรงครับแรง พี่น้อง รถมันรอบถ้ารถรอบจัดก็จะประมาณนี้ครับเพราะว่า มัน แรงบิดมันไม่ถึงครับก็เลยทำให้รถไม่ค่อยมีแรงครับ สำหรับรถรถรอบจัดนะพี่น้อง แต่ถ้ารถรอบได้มันก็แรงบิดได้หรือว่าเครื่องแรงก็ สามารถคลานได้ครับ ก็โอเค อ่ะโอเคครับพี่น้องก็ เดี๋ยวสำหรับคืนนี้เราผมต้องลำลาพี่น้องก่อนเนาะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ช่องเสี่ยเบียร์ดั้มซิ่งด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราชมคลิปต่อไปครับสวัสดีครับ